ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมาดูเส้นทาง อ่า รีวิวพาทุกคนมาดูเส้นทางนะคะ เส้นทางในตัวเมืองเล็กๆของประเทศไทยนะคะ ก็คือตัวเมืองอ่า ตัวเมืองแก้งค้อนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ นะคะ เส้นทางสวยงามนะคะ กว้างขวางนะคะนี่ค่ะ รถลานแล่นกันเป็นที่เป็นทางสวยงามมากนะคะ นะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะอ่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางสองศูนย์หนึ่งนะคะ เส้นทางสองศูนย์หนึ่งนะคะ มีอาคารสถานที่ นะคะ นะคะ เส้นทางมีการพัฒนาแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ ทางนี้กว้างมากเลยนะคะเนี่ย อ่าทางนี้จะเป็น อ่าแก้งค้อภูเขียวนะคะ ทางเส้นนี้ค่ะ <coughs> ทางนี้จะเป็นเส้นทางแก้งค้อภูเขียว ส่วนทางนี้จะเป็นแก้งค้อชัยภูมินะคะนะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ จะมีภูเขาล้อมรอบนะคะ แก้งค้อนะคะ จะอยู่อ่าจะเป็นภูเขาล้อมรอบอ่าแก้งค้อนะคะ แก้งค้อจะอยู่ระหว่างกลางภูเขานะคะ นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ มืออาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ ภาพอาจจะสั่นนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นที่อำเภอแก้งค้อนะคะ รถเยอะมากเลยนะคะ อ่าข้างซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ข้างซ้ายมือ เออข้างขวามือโทษทีนะคะ ทุกคน ข้างขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ข้างซ้ายมือก็จะเป็นอ่าตึกอาคารสถานที่ค่ะ อ่าร้านขายอ่าของต่างๆนะคะ นะคะ ดูความเจริญของอ่าตัวเมืองเขานะคะ ขนาดตัวเมืองเล็กๆนะคะเนี่ย กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ บรรยากาศล้อมรอบนะคะ มีภูเขา บรรยากาศรอบๆนะคะ คึกคักค่ะคึกคักมีรถรางวิ่งไปวิ่งมานะคะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศคึกคักมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจ นี่คือบรรยากาศยามเย็นที่ถนน สองศูนย์หนึ่ง แก้งค้อชัยภูมิภูเขียวนะคะ